ผมเห็นคุณธนาธรพูดในเวทีเดียวกันกับไม่มีวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ย
อืม
ว่า ไม่มีสถานการณ์ไหนไม่มีช่วงเวลาใดที่เราจะมีอำนาจต่อรองสูงขนาดนี้
ใช่
นี่คือช่วงเวลาที่มีอำนาจต่อรองสูงที่สุด
ใช่
ผมก็ฟังนะครับแต่ผมจะถามว่า
อืม อืม
แล้วต่อรองมาได้เท่านี้เหรอ
อืม
ต่อรองมาแบบปลายเปิด ไม่มีอะไรผูกมัดเขาเลย
อืม
อำนาจต่อรองที่สูงที่สุดเนี่ย ได้ต่อรองมาเท่านี้เองใช่หรือไม่
อืม
ก็ พี่ยุทธลองนับสิ เอ็ม โอ เอ ห้าข้อ
อืม
ถ้าหากว่าเขาพลิ้วไปตามช่องเนี่ย
อืม
ทำอะไรเขาได้บ้าง
ก็ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็ต้องตามเสื้อแดงไปร่วมอยู่ดี
อืม
แล้วยื่นเมื่อไหร่ก็บอกมาจะไปในทันที
อ่าขอให้ยื่นเถอะ
ครับ
ปัญหาคือคุณไม่เชื่อว่าเขาจะยื่น
ก็คุณธนาธรแกยืนยันว่าไม่มีวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นหมายความว่าแกรับรองหนึ่งร้อยยี่สิบวันแรก
อืม
หัวหน้าเท้งบอกว่าถ้าหากว่าในสี่เดือนนี้
อืม
พรรคภูมิใจไทยเขาทำดีอ่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนบางกลุ่ม
บางกลุ่ม
อ่า
อ่า
นี่ทั้งสองท่านทั้งผู้นำจิตวิญญาณและผู้นำอย่างเป็นทางการ
อืม
พูดแบบนี้
อืม
คนที่วิเคราะห์ทางการเมืองก็บอกว่าเอาแสดงว่าสี่เดือนเดือนแรกเนี่ยเผลอๆไม่ยื่นนะเนี่ย
อืม อันนี้เป็นเหตุที่ทำให้คุณไม่คิดว่าพรรคประชาชนจะทำที่ฝ่ายค้านจริงจัง
พรรคประชาชนจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านจริงจังหรือไม่แค่ไหนเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กับคนทั้งประเทศ
อืม
แต่เพื่อไทยขอยืนยันตรงนี้ไว้ก่อนภายใต้หลายเรื่องที่ผมอธิบายเนี่ย ผมคิดว่า
คือกับคุณกำลังบอกว่าถ้ามันเกิดผลอะไรขึ้นคุณก็ไม่ขอเกี่ยวข้อง
ใช่ครับ
ถูกไหม
ก็ไม่ได้ไปตกลงกับเขาด้วย
อ่าถ้ามันบวกคุณก็รับไปเต็มๆเราเสียก็ได้นะ
ก็ว่าไป
แต่ถ้ามันลบขึ้นมาคุณรับไปเอง
ก็ถูกนะครับ
เพื่อไทยไม่เกี่ยวก็บอกอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ครับผม
ซึ่งคุณคิดว่ามันจะลบ
ผมว่านี่มันตรงไปตรงมาและผมผมผมว่าบวกยาก ผมว่าเสียหาย
ส้มกับแดงมีวันจะดีกันบ้างไหม
นี่ยังไม่โกรธกันนะ
โทษเถอะนี่ยังไม่โกรธกันเหรอ
ใช่
คือต้องแทงกันก่อนหรือยังไงถึงจะโกรธ
การเมืองที่ซัดกันหนักๆแบบนี้มีมาแต่ไหนแต่ไรพี่ยุทธครับ
คุณณัฐวุฒิคุณดูเป็นแฟนรายการผมถูกไหม
ใช่
คุณจำคุณธนาธรเคยบอกรายการผมได้ไหม
ครับ
อ้าวคุณธนาธรบอกคุณสรยุทธดูผมสิมีดเต็มหลังผมเลย
อืม
ดูไหม
เห็น
เขาบอกว่าพรรคคุณไปแทงข้างหลังเขา
คุณสรยุทธดูหน้าผมดิ
ว่า
ช้ำเต็มหน้าเลย
คือ
ก็กองเชียร์อีกพรรคก็ต่อยหน้าผมเหมือนกัน
เออ
ก็นี่การเมือง คนมายืนอยู่บนเวทีการเมืองจะมาอธิบายแผลได้ยังไงว่าแผลตัวเองมากกว่าใครน้อยกว่าใครไม่ใช่
เออ
สิ่งที่คุณอธิบายคือสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเชื่อ
อืม
แล้วให้ประชาชนเขารับฟังแล้วให้เวลาพิสูจน์
อ่ะถ้าคุณมีโอกาสพูดกับคุณธนาธรหรือคุณปิยบุตร อ่ะหลังเลือกตั้งหกหกยังคุยกันดีอยู่เลยนะ
คุยคุย
แต่พอคุณแยกไปตั้งรัฐบาลก็ไม่คุยกันอีกใช่ไหม
ครับ
อ่าคุณมีโอกาสพูดอะไรเขาคุณจะพูดอะไร
ก็ยังยังปรารถนาดีอยู่เหมือนเดิมครับ
อืม
แล้วสิ่งที่แสดงความคิดเห็นเนี่ยผมก็คิดว่ามันคงแสลงหูแสลงใจของพี่ๆน้องๆ
อืม
พรรคประชาชนแต่ว่า ผมคิดว่าเราพูดความจริงกันถึงที่สุดได้
อืม
เวลาที่ผมเห็นเวลาที่ผมได้ยินใครต่อใครทางโน้นพูดถึงผมเนี่ย
อืม อืม
ผมก็ไม่เคยไปออกไปตอบโต้ ไม่เคยไปหัวฟัดหัวเหวี่ยงอะไรเพราะผมถือว่าเราเดินมาบนถนนที่มันต้องพร้อมรับทั้งดอกไม้ทั้งก้อนหิน
อืม อืม
ดังนั้น ขอให้เมื่อตัดสินใจแบบนี้ประคับประคองกำกับบังคับ
อืม
พรรคภูมิใจไทยให้เดินถูกทิศถูกทางเถอะครับ
อืม
แต่ว่าถ้ามันเกิดจะผิดทิศผิดทาง ติดต่อมาที่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ที่ผมนะผมเป็นสมาชิกไม่ได้นี่
เพื่อจะมาล้ม
ครับ
ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกและทั้งคณะ
ผมว่าพรรคเพื่อไทยก็พร้อมทันทีเดี๋ยวนี้ก็เอาแต่นี้อีกนิดเดียวครับพี่ยุทธครับผมเห็นว่าต่อไปเนี่ยจะเกิดของแปลกๆในทางการเมืองมาให้ดูกันไม่เว้นแต่ละวันวันหนึ่งเราจะเห็นคนสำคัญสำคัญของพรรคประชาชน
คือ
พูดคล้ายกับพรรคภูมิใจไทย
มันเกิดแล้วอ่ะคุณธนาธรเนี่ยพูดเรื่องเขากระโดงอ่ะ
เรื่อง โอ้โหมันชัดมากคือพี่ยุทธลองเอาเสียงคุณธนาธรที่พูดเรื่องเขากระโดงอ่ะ
อืม
แล้วตัดเป็นรูปคุณภราดรก็ได้หรือคุณสิริพงศ์ก็ได้ของพรรคภูมิใจไทยใส่เข้าไป
อืม
สนุก ฟังแล้วคนจะไม่รู้สึกว่าแปลกเลยนะ
ไม่แต่มันก็เป็นเหตุผลมึงถูกถูกไหม
ถูก แต่ว่าที่ผ่าน
เป็นเพียงแต่ว่ามันเป็นวิธีคิดแบบภูมิใจไทย
เข้าใจที่แล้วที่ผ่านมาพรรคประชาชนไม่เคยแสดงวิธีคิดเช่นนี้ไงครับ ไม่เคย
อืมส้มจะพูดเป็นเนื้อหาเดียวกันกับน้ำเงิน
ไปทางเดียวกันนะครับ